สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ และเรายังคงนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกสทช.อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารู้จักว่ากสทช.คือใครครับ กสทช.เป็นองค์กรที่ได้รับผิดชอบทางด้านการจัดสรรคลื่นความถี่ ซึ่งกสทช.แบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยกันครับ คือ กทค มีหน้าที่ดูแลด้านการสื่อสารนะครับ และกสท.ที่เราได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับ ก็จะดูแลเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ครับ ซึ่งในแต่ละฝ่ายก็จะมีคณะกรรมการและกรรมการ ก็จะมีวาระอยู่ทั้งหมด หก ปีนะครับ เราก็จะมีรายชื่อคณะกรรมการของทั้งสองฝ่ายให้ชมนะครับครับ และเราก็รู้จักบุคคลที่ทำงานทั้งสองส่วนแล้วนะครับ คราวหน้าเราจะมาติดตามกันต่อในรายการรู้เรื่องสื่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ